อาจจะประโยคนี้อาจจะแบบว่าทุกคนจะต่อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูองุ่นหยิบมาให้ในสิ่งที่จำเป็นเลย ครูองุ่นก็หยิบมาเลยนะคะ อาจจะเชื่อมกันลำบากนิดนึง อันนี้ครูองุ่นอยากจะให้ทุกคนมันเป็นคำพูดแบบว่า อย่างเวลาลูกบอกว่าหนูช่วยไหมหรือช่วยแม่หน่อยค่ะ หรือเราอาจจะบอกลูกบอกว่าช่วยช่วยเพื่อนหน่อยลูกอะค่ะนะคะ นอกจากคำว่า can I help you ก็คือฉันช่วยคุณได้ไหม หรือ can I help you ฉันช่วยคุณไหม หรือ may I help you ก็คือฉันช่วยดีไหมนะคะ หรือแบบเราอาจจะบอกลูกบอกว่าพิงพิง can you help me หนูช่วยแม่ได้ไหมลูกแบบนี้เรามีคำหนึ่งนะคะ มีประโยคประโยคนึงก็คือประโยคนี้ที่ครูองุ่นให้มาเนี่ยเป็นประโยคที่ชาวต่างชาติเขาใช้กันนะคะ ใครๆก็ใช้เลย มันเป็นคำที่ใช้เราต้องรู้ เราไม่รู้ไม่ได้ เพราะว่าเรากำลังสอนลูกเราพูดภาษาอังกฤษนะคะ ลูกเราต้องได้คำที่เหมือนที่เขาใช้กัน ก็คือเวลาเราจะบอกเนี่ย อย่างเช่น give them a hand รู้ไหมคะ give them a hand ก็คือถ้าแปลตรงตัวนะคะ ให้พวกเขามือ ให้มือกับพวกเขาก็คืออะไร ก็คือช่วยพวกเขาลูกนะคะ ช่วยพวกเขาหน่อยลูกนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆเขาทำอะไรอยู่ แล้วทีนี้เราจะให้ลูกไปช่วยหน่อยลูก ไปช่วยเขาหน่อยนะคะ give them a hand นะคะ give them a hand give give them a hand ก็คือช่วยเขาหน่อยลูกนะคะ ถ้า give me a hand ก็คือช่วยแม่หน่อยลูก มีสมมติว่ามีตรงนี้หมายถึงแม่เนาะนะคะ เราก็อยากให้ลูกช่วยช่วยเราใช่ไหมคะ แล้วก็เรากำลังทำอะไรง่วนอยู่เลยนะคะ เราอยากให้ลูกช่วยเรา เราก็บอก give me a hand please give me a hand please นะคะ แบบนี้นะคะ ทันใช่ไหมคะ เอาไปใช้เลยนะคะ ครูองุ่นต้องขอมาร์กดอกจันสักแปดดอกเก้าดอกเลยนะคะ เขาใช้กันเลยค่ะ เขาใช้กันแบบนี้นะคะ เหมือน uh, it's a piece of cake นะคะ it's a piece of cake มันเป็นเพียงแค่ชิ้นหนึ่งของเค้ก it's a piece of cake นะคะ มันเป็นเพียงแค่ชิ้นหนึ่งของเค้ก แต่ถ้าความหมายของมันจริงๆ it's a piece of cake ก็คือง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะนะคะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย it's a piece of cake อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสำนวนที่ฝรั่งเขาใช้กันแบบเกลื่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ give them a hand ก็คือช่วยเขาหน่อยลูก ช่วยแม่หน่อยลูกก็ give me a hand อย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ โอ้ทุกคนเก่งมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ จะห้าทุ่มแล้วนะคะ อันนี้กลิ่นเอาไปถึงกลิ่นหน่อยนะคะ กินอาหารเราจะต้องมีกลิ่นใช่ไหมคะ บางทีก็กลิ่นแบบดีๆ ถ้ากลิ่นดีนะคะ ก็ it smell good it smell good it smell good ก็คือกลิ่นดีมากเลยหอม it smell good นะคะ it smell good แต่ถ้ามันเหม็นล่ะ ถ้ามันเหม็นนะคะ it smelly it smelly it smelly ก็คือมันเหม็นนะคะ it smelly นะคะ ใช้แน่นอนนะคะ ถ้าเราเข้าห้องน้ำแล้วพาลูกเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันนะคะ เวลาเราไปไหนนะ เราพาลูกเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมัน อย่าลืมเลยค่ะ ถ้ามันมีกลิ่นฉุนๆหน่อย เราเอาใช้ใช้สถานการณ์นี้มาสอนศัพท์คำนี้ลูกเลยนะคะ it smelly it smelly ก็คือมันเหม็นนะ แต่ถ้าแบบว่าเรากำลังทำอาหารอะไรอยู่แล้วมันหอมๆ it smell good มันหอมจังเลยนะคะอ่ากินเก่งจัง ลูกกินเก่งจัง เราอยากชมลูกนะคะ วันนี้กินเก่งจังเลยอุ้ย today you ate นะคะ you ate so much นะคะ today you ate นะคะ ate so much นะคะ ก็คือกินเยอะมากเลยนะคะ ate นะคะ you ate so much นะคะ ว่าไหมคะว่าคำว่า ate นะคะ ate อ่า eight ตัวนี้ก็คล้ายๆกับออกออกเสียงเป็นอ่าเหมือนเลขแปดนะคะแปดภาษาอังกฤษนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ พูดออกเสียงคล้ายๆกันเลยนะคะ กินหมดแล้ว อันนี้ลูกกินข้าวหมดแล้ว มีคำหลายคำมากนะคะคำว่า is empty ก็ได้ is empty is empty ก็คือ empty แปลว่าว่างเปล่านะคะ อันที่จริง คือกินหมดแล้วมันว่างเปล่าแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วก็เลยมันก็คือกินหมดแล้วนั่นเองก็เลยเป็น is empty นะคะ แต่คำนี้ตรงมากคำว่า all gone is all gone ทั้งหมดเนี่ยมันหายวับไปกับตาเลยมันหายไปหมดแล้วก็คือกินหมดแล้วนั่นเอง is all gone ก็คือมันหมดแล้วนะคะกินหมดแล้วนะคะ หรืออถ้าเราจะบอกว่าลูกบอกว่ากินให้หมดนะลูกกินให้หมดนะ eat it all up eat it all up นะคะกินมันให้หมดนะคะ อย่างเงี้ยนะคะเป็นไงคะ ทันไหมอตอนที่ครูองุ่นไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ เพื่อนชาวต่างชาติ แล้วทีนี้เขาพูดคำหนึ่งเขาบอกว่า finish เขาคุยกันแล้วทีนี้คนหนึ่งก็ชวนออกไปข้างนอก แล้วเขาก็บอกว่ารอก่อนนะคะเอา wait นะคะเขาบอกว่า Wait a minute ก็คือรอสักครู่หน่อยนะ Finish ice cream first. Finish ice cream first ก็คือให้ฉันกินไอศครีมหมดก่อนนะ Finish ice cream first and then I can go นะคะ แล้วหลังจากนั้นฉันจะไปได้ อย่างเงี้ยค่ะ Finish ice cream บางทีเราเราจะบอกลูกบอกว่ากินอันนั้นให้หมดก่อน เราอาจจะพูดคำนี้ก็ได้ค่ะคำว่า finish แล้วก็ตามด้วยอาหารชนิดนั้นนะคะ Finish ice cream อย่างเงี้ยนะคะ Finish uh, your food อย่างเงี้ยค่ะนะคะใช้คำนี้ได้ แล้วถ้าคำว่าเหลือล่ะนะคะคำว่าเหลือ วันนี้เยอะหน่อยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าศัพท์ในเรื่องของห้องครัวหรือการรับประทานอาหารนี่เป็นหมวดใหญ่มาก เป็นจิ๊กซอว์ตัวใหญ่มากนะคะ ครูองุ่นอยากจะบอกอย่างนั้นเลยนะคะครูองุ่นอยากให้อะไรในประโยคเหล่านี้นะคะ ครูองุ่นชี้เลยนะคะคำนี้ค่ะ อยากให้คำนี้ อยากให้ทุกคนใช้คำนี้ให้เป็นค่ะ ครูองุ่นนะคะบอกเลยว่าครูองุ่นจะเป็นคนมาบอกเลยบอกว่าอันเนี้ยสำคัญเอาไปใช้ให้ได้นะคะ อันเนี้ยสำคัญนะคะ ต้องหยิบไปใช้ อันเนี้ยคือข้อต่างกับถ้าเราอ่านหนังสือ ถ้าเราซื้อหนังสือสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษามาอ่าน หนังสือไม่ได้บอกเราเท่าไหร่ว่าอะไรที่เราต้องใช้จริงไหมคะ แต่ถ้าเรียนกับครูองุ่นนะคะ สิ่งที่ครูองุ่นจะบอกเลยบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยสำคัญ เนี่ยอันนี้ใช้แบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ต่างแน่ๆนะคะ อย่างอันเนี้ยเราบอกว่าอ่ามันเหลือนิดเดียวอะค่ะ เวลากินข้าวเหลืออีกนิดเดียวเองลูก กินให้หมดเหลืออีกนิดเดียว คำว่าเหลืออีกนิดเดียวอะค่ะ อันที่เหลือนั่นน่ะเขาพูดแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ left left นะคะ ออกเสียง left f t ออกเสียง f ก็คือตัว f t ก็คือตัว t ออกเร็วๆก็เป็น left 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 ครูองุ่นเขียนเองนะคะ อันนี้นะคะ ครูองุ่นเขียนเองมันอาจจะเขียนไม่ถูกนะคะ ครูองุ่นไม่รู้จะเขียนภาษาไทยยังไงให้มันให้มันได้เสียงนั้นนะคะ left left เนี่ยค่ะ คือเสียงเนี้ยถ้าเหลืออีกนิดเดียวเองก็ only a little bit left นะคะ only a little bit left อย่างเงี้ยค่ะ เหลือนิดเดียวเองนะคะ หรือถ้าเราจะบอกว่ามันเหลือสามชิ้นลูก คุกกี้เหลืออยู่สามชิ้นกินกินให้หมดนะ ใช่ไหมคะ Finish your cookie please three more pieces left อย่างเงี้ยค่ะ three more pieces left อย่างเงี้ยค่ะ มันเหลือแค่สามชิ้นเอง อย่างเงี้ยค่ะคำว่า left เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ left ตัวเนี้ยแปลว่าเหลือนิดหน่อย เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกรณีนี้นะคะ เป็นกรณีของการเหลือต้องใช้คำว่า left นะคะ ครูองุ่นเอามาใช้เวลานี้ด้วย อย่างเช่นว่าลูกอยากจะเล่นอยากจะเล่นมากขึ้นใช่ไหมคะ เขาไม่อยากกลับบ้านนะคะ I don't want to go back home now นะคะ Why not เราบอก I want to play more หนูอยากจะเล่นมากกว่านี้นะคะ เราก็บอกว่า oh okay you have only ten minutes left คุณมีเวลาเพียงแค่สิบนาทีนะ You have you have only ten minutes left นะคะ คุณมีเพียงแค่เวลาแค่สิบนาทีนะ After that you need to go back home with me หลังจากนั้นนะ หนูต้องกลับบ้านกับแม่นะ เห็นไหมคะ ครูองุ่นเอาคำนี้ไปใช้ left นะคะ left ก็คือเหลือเวลาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ในกรณีที่เหลือนะคะ ถ้าลูกบอกว่า ถ้าเราจะบอกลูกว่าเคี้ยวแล้วกลืนนะลูก อย่าอมข้าวนะ เคี้ยวแล้วก็กลืนนะนะ เคี้ยวแล้วก็กลืน เคี้ยวดีๆนะคะ เคี้ยวข้าวดีๆ คำว่าเคี้ยวก็คือคำว่า chew chew นี่นะคะ chew ครูเหมือนเลยเขียนให้แบบนี้นะคะ เขียนภาษาไทย chew chew ก็แปลว่าเคี้ยว chew it well นะคะ ก็คือเคี้ยวดีๆนะลูก เคี้ยวให้ละเอียดนั่นเองค่ะ chew it well then swallow หลังจากนั้นก็ให้กลืนซะนะคะ chew it well then swallow ก็คือกินแล้วก็กลืนซะลูกนะคะ อย่าอมข้าวนั่นเองค่ะนะคะ เอาไว้สำหรับมีใครไหมคะ มีมีน้องมีใครไหมที่ชอบอมข้าวนะคะ ถ้าใครที่แบบน้องโตแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานี้นะคะ แต่ครูองุ่นก็ยังมีปัญหานี้อยู่บางทีกินข้าวแล้วไม่ยอมกลืนนะคะ กินกินแล้วก็แบบว่าเนี่ยเต็มปากเลยนะคะ เต็มกระพุ้งแก้มเลยไม่ยอมกลืนนะคะ ครูองุ่นก็เลยต้องใช้คำนี้ค่ะ ก็เลยต้องเอาคำนี้มาอบอกทุกๆท่านด้วยนะคะ ว่าพูดแบบนี้นะ ให้กลืนให้กินข้าวนะ เคี้ยวแล้วก็กลืน เคี้ยวดีๆ ให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็คือ chew it well then swallow นะคะ โอเค หรือ swallow your food swallow your food เนี่ยนะคะ โอเคอ๋อนี่ให้อันนี้ <laughs> เผื่อทุกคนใช้นะคะโกงหวนเพิ่มคำว่า left ให้ I have no money left I don't I have no money left ก็คือฉันไม่มีเงินละ ฉันไม่มีเงินเหลือแล้วนะคะ ฉันไม่มีเงินเหลือละ I have no money left นะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยว there is some milk left ก็คือมีนมเหลืออยู่นะลูก รีบกินให้หมดนะ มีนมเหลืออยู่ There is some milk left uh, I have no money left อย่างเงี้ยนะคะ left คือออกเสียงเล็กๆข้างในอะค่ะ left แต่ไม่ได้ออกเสียงมาก มันก็เลยจะแบบว่ามันจะได้ยินเสียงอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ uh, I have no money left ครูองุ่นเอามาใช้ตอนไหน มาใช้ตอนเวลาที่เวลาเราไปซื้อของกับลูกอะค่ะ แล้วลูกอยากได้ของชิ้นใหญ่ๆที่ราคาแพงๆอะค่ะนะคะ แล้วครูองุ่นก็จะบอกเขาบอกว่า uh, sorry it's so expensive it's too expensive ก็คือมันแพงมากลูกนะคะ I have no money left มามีไม่มีเงินเหลือแล้วลูก เราซื้อของไปหมดแล้วนะคะ เรามาซื้อของเฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ เราไม่ไม่ไม่ได้มาซื้อของเล่นลูก เราไม่มีเงินเหลือแล้วนะคะ ก็คือ I have no money left นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ there is some milk left in the glass ก็คือมีนมเหลืออยู่ในแก้วนะลูก Finish your milk please ก็คือกินนมให้หมดซะนะคะ โอเค ใกล้หมดแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ที่สุดเลยนะคะ ทุกๆทท่านนะคะ มากันถึงเนี่ยเหลืออีกสองแผ่นสุดท้ายนะคะ ครูองุ่นก็เป็นครูที่อยากสอนซะเหลือเกินนะคะ มีคนบอกว่ามันเยอะมากเลยครูองุ่นคลิปมันยาวมากเลยขอคลิปสั้นๆได้ไหมครูองุ่นก็อยากให้คลิปสั้นนะนะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนคอนเทนต์ครูองุ่นมันก็จะเยอะจังเลยนะคะ ครูองุ่นอยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าแบบว่าเอาไปใช้ก็ต้องให้เต็มคือได้เต็มที่อย่างสมมติว่าเรียนจากกับครูองุ่นไปได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ครูองุ่นให้ไปก็เราก็เก่งแล้วค่ะนะคะ อยากให้ได้อย่างนั้นนะคะ หรือถ้าใครแบบขยันขยันจริงๆนะคะ เอาของครูองุ่นไปเลย หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนั้นอ่ะแบบสุดยอดเลยค่ะนะคะ รับรองคุณได้ประโยชน์แน่ๆนะคะ ได้เต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วลูกเราก็จะได้คำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อันนี้คำว่าเป่าก่อน <laughs> เพื่อเหมือนจะจะให้เราได้ศัพท์คำว่าเป่าก่อนลูกมันร้อนนะคะ แล้วค่อยกิน เป่าแล้วค่อยกินนะคะ มันร้อนนะคะ The soup นะคะ ซุปก็คืออพวกต้มๆทั้งหลายฝรั่งเรียกรวมเลยเป็น the soup นะคะ The soup is hot ก็คือซุปมันร้อนมากนะคะ Blow on it นะคะ blow on it blow blow ก็คือเป่า เป่า เป่ามัน ก็คือใช้ on preposition on นะคะ สิ่งที่อยากเน้นย้ำคือใช้ preposition on นะคะ blow on อ่ะขอ ขอวงเล็บไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะเอาขอหมุนนี่หน่อย อ่ะ นี่นำกันไว้เลยนะคะ บางทีเราจะมีแค่ blow blow it ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่ blow it มันต้อง blow on it first นะคะ and then you can eat นะคะ เป่ามันก่อนลูกนะคะ แล้วหลังจากนั้นหนูค่อยกินนะ อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะ ความหมายนี้นะคะ blow on it first and then then you can eat นะคะ หลังจากนั้นคุณจะกินได้นะคะ แล้วก็ถ้าเช้านี้อยากกินอะไรคะลูก เอาไว้ถามลูกพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ถามได้ทุกวันเลยนะคะ ประโยคนี้นะ อยากกินอะไรลูก พรุ่งนี้เช้าเช้านี้อยากกินอะไรลูก What would you like to have for breakfast? What would you like to have for breakfast? นะคะ อะไรที่คุณอยากกินลูกสำหรับตอนอ่าสำหรับตอนเช้านี้นะคะ หรือถ้าจะเป็นตอนเที่ยงก็ What would you like to have for lunch นะคะ หรือถ้าตอนเย็นก็ What would you like to have for dinner อะไรลูกที่หนูอยากกินในตอนเย็น อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ What would you like to have ก็คืออะไรที่หนูอยากจะกินนะคะ for อะไรสักอย่าง for party for breakfast for lunch for dinner อะไรหลาย for อะไรตั้งหลายอย่าง What would you like to have ก็คืออะไรที่คุณอยากกิน เห็นไหมคะ ใช้ verb อะไรใช้ verb have have แปลว่ากินได้ด้วยนะคะ have breakfast have lunch have dinner อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแปลว่ากินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยง กินข้าวเย็น ใช้คำว่า have โอเคไหมคะ อันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ได้ตรงนี้ไปนะนะคะ have ตัวนี้แปลว่ากินนะคะ ไม่ใช่แค่ eat ที่แปลว่ากินนะคะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วกินให้หมดลูกกินให้หมดนะคะ อย่าเหลือไว้กินข้าวให้หมดนะคะ แม่อุตส่าห์ทำนะนะคะ <laughs> ก็ come on นะคะ บอกลูกนะคะ come on มานี่ลูก finish off your plate นะคะ finish off finish off your plate อันนี้นะคะเป็นลักษณะเหมือนกับลักษณะเหมือน uh, finish uh, your uh, finish your ice cream ประมาณนั้น แต่ทีนี้รูปแบบ finish off ตัวนี้ก็คือมันเป็นรูปแบบเหมือนเต็มเต็มรูปอะค่ะ มันเต็มรูปนะคะเราจะบอก finish up ก็คือให้หมดนะคะ กินให้หมดจานนะคะ finish up your plate อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหากเวลาเขาพูดแบบว่ากินไอศครีมให้หมดก็ก็จะ finish your ice cream ก็จะไม่ finish up นะคะ ถ้าเป็น finish up ตัวนี้จะใช้เหมือนกรณีแบบกินให้หมดจานนะคะ เหมือน up จริงๆ คือหมดให้หมดจานไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ ถ้าแบบว่าเลอะหมดแล้ว เลอะเทอะกินข้าวแล้วเลอะเทอะหมดเลยลูก ก็คือ it's messy it's messy it's messy messy ตัวนี้คือแบบยุ่ง แปลเป็นภาษาไทยแปลว่ายุ่งนะคะ dictionary แต่ที่จริง it's messy แปลว่าถ้าในใช้ในกรณีกินอาหารก็คือมันเลอะเทอะอะค่ะนะคะ all mess mess all mess ก็คือเลอะไปหมดเลยนะคะ it's messy ก็คือมันเลอะนะคะ รู้ไหมคำว่า mess ตัวนี้ใช้กับผมที่ยุ่งเหยิงได้ด้วยนะ ถ้ากรณี mess ตัวนี้ messy ตัวนี้มาใช้กับผม เวลาเราจะหวีผมลูกนะคะ comb your hair first ก็คือหวีผมหนูก่อนลูกนะคะ is so messy มันยุ่งมากๆเลย มันยุ่งเหยิง ผมยุ่งเหยิงอะค่ะ is so messy แบบนี้นะคะ จะแปลว่ายุ่งนะคะ แต่ถ้าอยู่ในเรื่องของหมวดอาหารจะแปลว่ามันสกปรกเลอะเทอะนะคะ is is messy ก็คือมันเลอะไปหมดแล้วนะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ สุดท้าย สุดท้ายขออาหารเสียอาหารบูดหน่อยนะคะ อาหารเสียอาหารบูดนี้เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษดีว่ายังไงดีคะครูองุ่นนะคะ ถ้าเป็นครูองุ่นใช้คำไหนครูองุ่นใช้สองคำนี้นะคะตัวกลางเนี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าบอกว่านมนมบูดเนาะก็บอกว่า the milk is off the the milk is off ก็คือนมบูดแล้วนะคะอ่าก็คือมันหมดอายุแหละค่ะ is off ก็คือหมดอายุประมาณนั้นก็คือมันมันเสียแล้วนั่นแหละค่ะมันบูดแล้ว the milk the milk is bad ก็คือมันมันไม่ดีมันใช้ไม่ได้นะคะ is bad หรือ is off ก็ได้นะคะครูองุ่นส่วนมากติดอยู่สองคำนี้ค่ะนะคะจะได้อยู่สองคำนี้ส่วนคำนี้ไม่ไม่ทันออกสักทีเพราะว่าสองคำนี้ใช้บ่อยจนติดซะแล้วนะคะคำนี้ก็คือคำว่า spoil spoil นะคะเดี๋ยวครูองุ่นต้องดึงเอาคำนี้ไปใช้แล้วนะคะ the milk is spoil โอเคไหมคะ spoil spoil ไม่รู้ครูองุ่นเขียนภาษาไทยถูกหรือเปล่านะคะ spoil spoil the milk is spoil ก็คือมันมันเสียแล้วมันบูดแล้วนะคะอีกคำหนึ่งนะคะ the milk has gone sour has gone sour ก็คือมันเปรี้ยวไปหมดเลยอะค่ะตอนนี้นมมันเปรี้ยวไปหมดก็คือนมมันบูดนั่นเองนะคะ the milk has gone sour นะคะแบบนี้นะคะโอเคจดทันกันไหมคะนะคะเป็นคำที่เราต้องได้ใช้นมนี้เสียแล้วลูกเราไม่กินหรืออาหารนี้บูดแล้วนะคะ This food is spoiled you cannot eat ใช่ไหมคะหนูกินไม่ได้แล้วนะคะลูกมันเสียแล้วอาหารนี้มันบูดแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราต้องได้ใช้นะคะหรือ this food is off แบบนี้ก็ได้นะคะเอาไปใช้เลยนะคะเพื่อที่ให้ลูกเราได้คำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเขาจะได้ไม่เป็นเหมือนเราเพราะว่าถ้าครูองุ่นเช็คหน่อยว่าทุกท่านนะคะพิมพ์บอกครูองุ่นหน่อยนะคะว่าเรารู้ไหมว่าถ้านมเสียหรืออาหารเสียอาหารบูดเนี่ยต้องพูดว่ายังไงถามจริงๆค่ะนะคะว่าเรารู้ไหมว่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะถ้าครูองุ่นไม่ได้บอกสมมติครูองุ่นไม่ได้บอกเลยนะครูองุ่นยังไม่ได้เคยพูดคำนี้เลยครูองุ่นถามว่ารู้ไหมคะว่าถ้าอาหารบูดหรืออาหารเสียเนี่ยเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงเราเคยรู้มาก่อนไหมคะทุกคนตอบครูองุ่นหน่อยนะคะว่ารู้ไหมเรารู้มาก่อนไหมคะแม่แพทรู้มาก่อนไหมคะคำนี้เอาแบบว่าเหมือนแบบความคิดแรกของเราเลยค่ะเราเรารู้มาก่อนไหมแม่ดิวบอกว่าไม่รู้ค่ะโอเคนะคะแม่แพทล่ะคะแม่แพทรู้มาก่อนไหมคะ Is expired <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อแบบ expire ใช่ไหมคะ is expire ก็คือแบบว่าเหมือนมันหมดอายุใช่ไหม พยาบาลเราก็จะคิดถึงแบบนั้นเนาะมันเหมือนแบบยาหมดอายุใช่ไหมคะยาหมดอายุก็คือ is expire ใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเป็นในรูปแบบของอาหารเนาะ เราจะเห็นว่าเราเราก็จะเราจะไม่รู้ เหมือนกันค่ะเหมือนกันเพราะว่าทำไมถึงเราถึงไม่รู้เพราะว่าอาจารย์ไม่ไม่บอกเรานะคะแล้วเราไม่เคยได้เรียนมานะคะทีนี้ถ้าเราไม่เอามาพูดไม่เอามาสอนลูกนะคะลูกก็จะเป็นเหมือนเราเลยค่ะโตมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแค่อาหารเสียอาหารบูดนะเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงลูกยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นครูองุ่นเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะ เอาไปใช้เลยนะคะดึงเอาไปใช้นะคะไปพูดกับลูกเราลูกเราจะได้ไม่เป็นเหมือนเรานะคะ เพราะฉะนั้นครูองุ่นจะบอกจะบอกว่าคอร์สเนี้ยมันดูเหมือนเป็นคอร์สแบบว่าคุยกับลูกพ่อแม่ไปคุยกับลูกบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยเราก็ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราก็เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วไม่ต้องเรียนหรอกเราไม่เรียนหรอก เราไม่ต้องนี่แหละเราก็สอนลูกเองได้ แต่ถ้าบางทีสิ่งที่เรารู้มันอาจจะไม่ใช่รู้ทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้รู้ทั้งหมดแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าเราเรียนมาถึงแค่จิ๊กซอว์อะไรเอง A B C D E ใช่ไหมคะเราถึงจิ๊กซอว์ E ก็คือห้า ห้าจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะมันมีทั้งหมดครูเหมือนจะสอนในคอร์สนี้ก็คือทั้งหมดสิบจิ๊กซอว์ก็คือสิบตัวสิบสถานการณ์นั่นเองแต่ตอนนี้เราเรียนมาแค่ห้าเรามาแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง เรามาแค่ครึ่งทางเห็นไหมคะว่าศัพท์มันเยอะแยะไปหมดเลยประโยคก็เยอะแยะไปหมดเลยแค่เราเรียนวันนี้รู้ไหมคะครูหุ่นสอนไปกี่ประโยคห้าสิบกว่าประโยคเลยมั้งไม่รู้ครูหุ่นรู้สึกว่าจะประมาณนั้นนะคะครูหุ่นกะให้มันจะประมาณนั้นนะคะแล้วก็คำศัพท์อีกอื้อแล้วก็เมื่อคืนนี้ครูหุ่นทำคำศัพท์คำศัพท์ในห้องครัวไปให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเยอะเลยนั่นเนี่ยแหละค่ะคือมันเยอะนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราอ่านหนังสือเองแต่ไม่มีใครมาไกด์เราแบบนี้นะคะมันจะยากมากนะคะเราจะเสียเวลามากๆเลยนะคะที่เราจะแบบว่า ไปได้ตรงจุดมากขึ้นแต่ทีนี้ครูหมุนมาย้ำให้แล้วว่าอันนี้เราต้องใช้เราใช้แน่ๆลูกเรานี้เราใช้แน่ๆนั้นทุกคนหยิบไปเลยนะคะวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เราโชคดีแล้วค่ะมีอีกหลายคนมากเลยนะคะที่อยู่ข้างนอกตอนนี้ที่ที่ไม่ได้มาสมัครเลยยังไม่ได้สมัครเรียนหรือยังไม่เริ่มที่จะสอนลูกด้วยซ้ำแบบนี้ค่ะอันนั้นคือยังยังถือว่าเขายังไม่ได้เข้ามาถึงตรงนี้แต่เราเข้ามาถึงแล้วเราโชคดีแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะทุกคนลุยเลยนะคะ นะคะ เมื่อวานนี้ครูหนฝากถามนิดนึงนะคะขออนุญาตอ่าห้านาทีเนาะ ห้านาทีอยากจะถามว่าเมื่อเมื่อวานนี้ครูหนลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์อ่าเครื่องครัวค่ะที่ครูหนไม่ได้สอนเป็นแบบเหมือนปกติครูหนจะสอนเป็นสไลด์ใช่ไหมคะเป็นสไลด์ศัพท์เนาะแต่จะไม่ได้หยิบของจริงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับถ้าครูหนทำเมื่อเมื่อวานนี้ก็คือแบบว่าให้ดูของจริงเลยหยิบของจริงขึ้นมาแล้วก็บอกเลยว่าอันนี้เขาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจำขึ้นง่ายขึ้นไหมคะจำง่ายขึ้นไหม ฝากพิมพ์ลงในคอมเมนต์ตอบครูองุ่นทีนะคะ รู้สึกว่าจำง่ายขึ้นไหมคะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากขึ้นไหมนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าครูองุ่น คือเวลาที่ครูองุ่นจะสอนศัพท์ลูกก็เหมือนกันนะคะ ดูเมื่อเช้าค่ะ อลังการมากๆค่ะ <laughs> ขำเนี่ย โอ้ขอบคุณค่ะแม่ดิว คือแบบว่ายกขึ้นของยกขึ้น อ่าคุณแม่ของครูองุ่นบอกว่าทำอะไรเสียงดังกองแกงกองแกงทั้งคืน เพราะว่าครูองุ่นก็ต้องเตรียมของเตรียมเตรียมเอาอันโน้นเอานี้มาตั้งไว้ให้ใกล้มือที่สุด แล้วก็ตั้งกล้องให้ใกล้ที่สุดนะคะ พยายามจะให้ทุกคนเห็นว่า เนี่ยมันชีวิตจริงเวลาเราสอนลูกมันก็ต้องเป็นแบบนี้ มันก็ต้องหยิบของมาเอาหม้อ pot ฝาหม้อก็ lid อย่างเงี้ยค่ะ มันมันไม่ใช่เราเรียกลูกมานั่งอยู่ต่อหน้า แล้วก็หยิบจิ๊กซอว์ขึ้นมาให้ลูกดูนะคะ ถ้าเราเอาลูกมานั่งแล้วเราเอาจิ๊กซอว์เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบให้ลูกดูจิ๊กซอว์ไปแต่ละใบแต่ละใบใช่ไหมคะ อันนั้นก็ได้แต่ถามว่าความที่ลูกจะอินกับภาษา อย่าลืมว่าสิ่งที่ครูองุ่นเน้นคือลูกต้องอินกับภาษาอังกฤษ แล้วก็ match เข้ากันกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นให้ตรงชื่อตรงสิ่งใช่ไหมคะ ครูองุ่นอยากให้ลูกเราได้ภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนที่เราทำได้คือให้ลูกเราใกล้ชิดกับ บริบทนั้นจริงๆกับสิ่งของนั้นชื่อภาษาอังกฤษนั้นจริงๆให้ทุกคนใช้ของจริงนะคะ นอกจากของจริงอะไรที่มันอันตรายหรือเราไม่สามารถจะพาลูกไปตรงนั้นได้เราก็โอเคเราใช้ภาพแทนนะคะ พูดง่ายๆคือแบบ ให้ยึดของจริงเป็นหลักโอเคไหมคะ เหมือนกับพยาบาลเราเวลาเราเรียน เราเรียนในห้องเรียนเลคเชอร์ นักศึกษาง่วงแล้วง่วงอีกหลับแล้วหลับอีกนะคะ ครูบอกอันนี้สำคัญนะลูกอย่างง้นอย่างนี้ต้องจำนะ นักศึกษาก็อ๋อค่ะค่ะก็เขียนไปก็ งงงลืมลืมง่วง แต่พอพาลงไปฝึกที่วอร์ดเท่านั้นแหละ โอ้โห พอสอนอีกทีปุ๊บจำได้หมดเลย เขาบอกว่าโอ้ยเนี่ยค่ะเข้าใจมากเลย พอมาใช้จริงเข้าใจมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พยายามใช้ของจริงนะคะ ดีนี่ก็ดูค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแม่ดิว น่ารักจำง่ายทุ่มเทสุดๆค่ะ เห็นภาพ <laughs> ขอบคุณค่ะ ครูองุ่นทุ่มเทเลย มีแบบบางทีแบบก้มลงหยิบของหน่อย อาจจะก้มลงเสียงดังก้องแกงก้องแกงอยู่ เพราะว่าบางอย่างมันวางบนโต๊ะไม่พอโต๊ะมันเล็กอะนะคะ ก็เลยต้องแบบว่าก้มหยิบนิดนึงนะคะ ดีนี่ก็ดูดีมากเลยค่ะ เด็กๆดูได้เลยนะคะ ง่ายขึ้นมากค่ะครู จะบอกว่าจะว่าจะบอกครูอยู่ค่ะ นึกเป็นภาพได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ โอเคเลยนะคะ นั้น ทีนั้นขอครูองุ่นขอเป็นคลิปเสียงสะท้อนแล้วกันเนาะเวลาเราสอนลูกเรื่องอุปกรณ์ในห้องครัวเราก็อุ้มลูกไปดูเลยว่าในห้องครัวเรามีของอะไรบ้างหรือเทิร์นพาลูกเราไปชี้เลยว่าของอันนี้อันนี้คืออะไรบ้างโอเคไหมคะนะคะแล้วลูกเราก็จะได้จำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นถ้าอย่างนั้นตอนนี้เวลาห้าทุ่มสิบห้านะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมจนกระทั่งจบคลิปที่สองนี้นะคะเห็นถึงความพยายามอดทนจริงๆนะคะครูองุ่นรู้ว่าทุกคนก็ อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นครูองุ่นก็ทุ่มเทเต็มที่ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะเพราะนั้นขอส่งทุกคนเข้านอนนะคะขอให้หลับฝันดีนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะในไลฟ์ถัดไปนะคะสู้ๆนะคะทุกคนต้องลุยนะคะลุยลุยลุยนะคะรับรองประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะลุยจนกว่าจะสำเร็จนะคะค่ะถ้างั้นครูองุ่นไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะแม่ดิวไปก่อนนะคะแม่แพท ไปก่อนนะจ้าพ่อ <laughs> ก็ต้องบอกพ่อด้วยนะคะพ่ออยู่จนสุดท้ายเลยนะคะ บ๊ายบายจ้าพ่อ <laughs> คุณพ่อครูองุ่นก็ยังอยู่อยู่เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะโอ้คุณพ่อก็อยู่ดูครูองุ่นดูจนสุดท้ายเลยเรามีคุณพ่ออยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะนั้นบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.